สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางคืนในเดือนสิงหาคมครับ เอาละครับเรามาดูกันว่าการเงินนะของคนเกิดพุธกลางคืนเป็นอย่างไรบ้าง ในอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของการ จัดการจัดสรรในเรื่องของการเงินมากมายนะให้มันเกิดความสมบูรณ์และก็บริบูรณ์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคืออดีตมันมีเรื่องของการที่จะต้องจัดการนะเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันมีมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มันมีการขยับขยายเรื่องของการเงินมีการดูเรื่องรายจ่ายต่างๆให้มันเรียบร้อยรายจ่ายต่างๆที่มันเข้ามาให้มันถูกจัดการไปในทิศทางที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะมันก็มีการจัดการอย่างเต็มที่นะไพ่ขึ้นเป็นการคัตมานะครับอ่ะดูซิปัจจุบันอย่างไร ปัจจุบันไพ่คือพระแม่คงคามีความนิ่งนะนิ่งสงบมากยิ่งขึ้นในเรื่องของงานเงินต่างๆที่เราต้องค่อยๆจัดการจัดสรรให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยที่ดียิ่งขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะในเรื่องของรายจ่ายต่างๆในเรื่องของรายรับต่างๆมันก็ยังคงต้อง คงมาตรฐานเดิมเข้าไว้ก่อนก็แล้วกันให้มันผ่านช่วงนี้ไปให้ได้เนี่ยมันจะเริ่มอยู่ตัวในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับอันนี้ชื่อว่าอนาคตนี่อนาคตไพ่ขึ้นนิพพานนิพพานก็คือหมายถึงว่าความสบายๆนะยิ่งเรา คงมาตรฐานในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆแล้วก็ไม่สร้างหนี้เพิ่มไม่ก่อเงินเพิ่มหรือว่าไม่เกิดก่อหนี้สินเพิ่มเนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่ตัวและมีเงินเก็บที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ถ้าเราไม่ฝักใฝ่ในเรื่องของ นู่นนี่นั่นนะกิเลสต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีเงินเก็บแล้วก็ไม่ขัดสนเหมือนเก่าในเรื่องของการเงินก็เริ่มเปิดทรัพย์เริ่มเปิดดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะปัจจุบันของเราเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างแล้วก็มีอะไรที่เราต้องจัดการแก้ไขไหม ไพ่ขึ้นเป็นธาตุไม้สมบูรณ์นะขึ้นเป็นความสุขแล้วก็มหาเศรษฐีนะไพ่ขึ้นเศรษฐีเข้ามาใช่ไหมมันหมายถึงว่ามีเงินมีทรัพย์เข้ามาในเรื่องของการเงินค่อนข้างไหลลื่นดีนะแล้วก็เป็นในเรื่องของโอกาสต่างๆแล้วก็ทำให้ตัวเราต้องมีการปิดกั้นนะในเรื่องของรายจ่ายที่มันฟุ่มเฟือยมากเกินไปแล้วก็ จัดระบบระเบียบให้มันอยู่ตัวสักระยะหนึ่งก่อนนะไพ่ขึ้นว่าปิดกั้นนะปิดกั้นคือ ไม่ต้องไปใช้จ่ายอะไรมากนักก็จะทำให้การเงินของเรามันไหลลื่นและดียิ่งขึ้นกว่าเดิมมีการลงทุนมีการใช้จ่ายที่ลงตัวที่ดีนะครับอ่ะดูซิว่าในเรื่องของการเงินของเรานะมีสิ่งที่จะต้องระวังไหมแล้วก็สิ่งที่ต้องแก้ไขมีอะไรหรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ พญาครุฑนะขึ้นเป็น ดวงสมพงษ์ขึ้นเป็นการปรับเปลี่ยนการปรับเปลี่ยนแบบเดิมดีแล้วนะครับแล้วก็ทำให้การเงินนำมาไหลลื่นแล้วก็จัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งเรื่องบ้านเรื่องหนี้เรื่องสินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกันทั้ง คนที่อยู่รอบข้างของตัวเราด้วยนะช่วยกันนะอย่าไม่ใช่ว่าให้เราทำอยู่คนเดียวถ้ามีการที่มีการขยับขยายคนรอบข้างคนใกล้ชิดใกล้ตัวถ้าหาก อยู่ในครอบครัวใหญ่ก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลไปทิศทางที่ดีก็แล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดรายจ่ายมากับคนอื่นนะไม่ใช่ว่าเป็นตัวเราคนเดียวที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเยอะรายจ่ายมันก็จะมาทางอื่นด้วยนะก็ต้องระวังเรื่องนี้เข้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับดูซิว่า คนอุปถัมภ์ค้ำจุนในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีคนมาช่วยเหลือเราไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของ การที่ถามว่าจะมีคนมาช่วยเหลือไหมในช่วงนี้จะมีคนมาให้เราช่วยเหลือมากกว่านะคือถามว่ามันเป็นการช่วยเหลือไปช่วยเหลือกันมามากกว่าก็ต้องดูให้ดีนะในเรื่องของการที่คนที่มาขอความช่วยเหลือไม่ใช่ว่า ไม่ควรทำไม่ควรให้แต่เป็นในเรื่องของการที่ต้องดูว่า มันเกินความจำเป็นของเราตัวหรือเปล่าแล้วก็เข้ามาแล้วหายไปเลยหรือเปล่าเขาเคยมาเจอเคยมาคุยกับเราหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มันเป็นการที่เขาเคยช่วยเหลือเราเอาไว้ด้วยหรือเปล่าในเรื่องของคนอุปถัมภ์นะมันเป็นเหมือนแบบช่วยกันมาช่วยกันไปนะทั้งเพื่อนฝูงทั้งญาติมิตรคนรอบข้างถามว่าในช่วงนี้มันก็มีคนช่วยเหลือเราได้แต่เพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้รับการช่วยเหลือมากกว่านั้นเรื่องของคนอุปถัมภ์เนี่ยมันก็เป็นในฐานที่ดีนะในอนาคตของเราก็สร้างเอาไว้แต่ว่าถ้าหากมีคนมาขอความช่วยเหลือก็ต้องพิจารณากันเป็นในรายไปก็แล้วกันนะครับโอเคในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะในห่วงช่วงนี้ไพ่ขึ้นในเรื่องของความเสื่อมในเรื่องของการเงินในอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มากับตัวเราด้วยนะไพ่แค่เตือนขึ้นมาว่าหากเราคุมการเงินของเราให้ดีนะไพ่ขึ้นว่าคุมการเงินของเราให้ดีเนี่ยเรื่องรายจ่ายต่างๆเนี่ยก็จะไม่เกิดเรื่องร้ายนะเพราะมันจะเกิดมาจากจิตใจของตัวเราที่มันอยากได้นู่นอยากนี่อยากได้นั่นเนี่ยมันทำให้ เงินมันต้อง จากที่ต้องเก็บมันถูกใช้จ่ายไปแบบสูญเปล่าไร้ประโยชน์นะถึงว่ามันถามว่ามันก็ไม่เชิงไร้ประโยชน์หรอกเพราะเป็นคุณค่าของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันซะด้วยแต่ว่าการที่เราเก็บเงินเอาไว้ก่อนในช่วงนี้มันก็ย่อมดีกว่าในอนาคตก็ถือว่าต้องมีการจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ระวังเนี่ยช้อปปิ้งออนไลน์นะช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมาไพ่ขึ้นในเรื่องของรายจ่ายช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยต้องระวังอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินอยู่ที่ 70% นะคือการเงินค่อนข้างหมุนเวียนไหลเวียนดีนะแต่ว่าก็ยังก็ต้องคงต้องระวังใจเหมือนกันเพราะว่ามีการเผลอเลอบ้างก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้แต่หากเรายังคุมได้ต่อไปนี้เรื่องของ รายจ่ายเรื่องของการเงินมันจะดียิ่งขึ้นในอนาคตมากกว่าในตอนนี้ก็ต้องใจเย็นเข้าไว้ก่อนในเรื่องรายจ่ายต่างๆในเรื่องของการจัดการจัดสรรในเรื่องของการเงินให้ดีให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของโชคลาภดีกว่านะโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างดูซิ ในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการจัดสรรในเรื่องของการเงินนะการใช้จ่ายต่างๆเรื่องโชคลาภเนี่ยมันก็เริ่มไหลเวียนเข้ามาเหมือนกันถึงแม้ว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะดีมากๆเลยเรื่องโชคลาภเนี่ยมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะไพ่ขึ้นเรื่องของเทพเทวาที่คอยดูมากกว่านะคอยดูจังหวะชีวิตของตัวเรามันเหมือนทุกอย่างมันแบบไม่มีอะไรที่มันแบบได้มาแบบเต็มร้อย perfect หมดเลยนะเรื่องของเทพเทวาในช่วงนี้เป็นเรื่องของการที่เราสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเสริมโชคลาภของเราในอนาคตมากกว่าดูซิว่าโชคลาภปัจจุบันเหตุของเราเป็นอย่างไรบ้าง มันดีไหมเป็นอย่างไรบ้างมั่นคงไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของใจปรับเปลี่ยนในเรื่องของการสร้างสมาธิการทำบุญการสร้างกุศลให้กับตัวเองเพื่อจะเสริมโชคเสริมลาภของเราในอนาคตมากกว่านะไพ่ก็เป็นการปรับตัวแล้วก็มันยังต้องสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อเสริมโชคเสริมลาภไปเสริมเรื่องการเงินของเราให้มีความเหนียวแน่นเทพเทวาคอยปกปักรักษาให้มีเงินมีทองมั่นคงและมั่งคั่งที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะดูซิว่า ในเรื่องหวยนะในเรื่องลาภลอยมีไหมดูซิโชคลาภก็มีเข้ามามันก็น่าจะต้อง มีการจัดการมีการจัดสรรนะไปขึ้นในเรื่องของใจที่จะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของการที่รอหน่อยในเรื่องของลาภลอยนะในเรื่องของหวยตัวเลขเนี่ยมันต้องรออีกนิดนึงในเรื่องของการที่จะได้เลยทันทีมันก็ยังโอกาสยังไม่เต็มร้อยไม่เต็มหน่วยขนาดนั้นดังนั้นก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากไม่ต้องไปลงทุนลงแรงไปลงเงินที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะของตัวเรานะครับ โอเคเราดูซิว่าเราจะเสริมโชคลาภของตัวเราอย่างไรได้บ้างนะมีสิ่งที่ไพ่จะต้องการ จัดการแก้ไขอย่างไรเพิ่มเติมไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสเมื่อมีมาเนี่ยมันถึงเวลาที่เป็นบุญที่มันส่งผลส่งถึงเนี่ยให้เราเข้าใจเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราสร้างมาจริงๆถ้าหากเราไม่สร้างคงต้องปรับเข้าใจว่าเราต้องเสริมสร้างบุญบารมีตัวเองด้วยไม่งั้นเนี่ยเรื่องของโอกาสโชคลาภค่อนข้างมีมาได้ยากเหมือนกันนะทั้งตอนนี้แล้วก็อนาคตของเราเลยทั้งนั้นแล้วเนี่ยต้องเสริมสร้างบุญบารมีของตัวเราให้มากๆเข้าไว้จะได้ไม่มีโชคลาภที่มันลดลอยหายไปนะครับดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง สำหรับไพ่เตือนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่อดทนอดกลั้นเอาไว้นะถึงแม้ว่าเรื่องโชคลาภไม่มีแต่การเงินเราก็ยังมีนะไพ่ขึ้นทำมาค้าขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินของตัวเราก็ยังมีการไหลเวียนที่ดีไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปหนักใจอะไรขนาดนั้นนะไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าในการหาเงินหาทองให้มันไหลเวียนดีมีความมั่นคงมีความมั่นคงและมีความมั่งคั่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนะก็จงมีความสุขในสิ่งที่มันมีอยู่ในปัจจุบันจะดีกว่านะครับก็เป็นพลังใจให้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภของคุณเกิดพุธกลางคืนเนี่ยอยู่ที่ 60% นะก็ถือว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายก็อย่าไป ลิลองนะในเรื่องของ ลาภลอยนะเรื่องของการซื้อหวยซื้อตัวเลขอะไรมากเกินไปมันก็ทำให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจได้ง่ายต้องระวังให้ดีนะครับเป็นพลังใจให้